หลังสร้างใหม่ ครับผมพบกันเช่นเคยกับช่อง Everything is delightful วันนี้ก็พามาพิพิธภัณฑ์ห้องหลวงนะครับผมจังหวัดเชียงรายที่วัดพระแก้วกันนะครับผม เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่าเราไม่ได้มาวันอาทิตย์นะ เรามาวันอาทิตย์แต่เราไปที่อื่น เราไม่รู้ ถ้าใครอยากจะมาชมหอประวัติพระธรรมนะครับผมก็คือให้มาศุกร์เสาร์อาทิตย์ถึงจะเปิดนะครับผมวัดพระแก้วนะ ถ้ามาวันอื่นไม่ปิดนะครับผมอ่าบอกไว้ก่อนนะครับโหมหลวงแสงแก้วว้าวนั่นเราเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในกรุณาถอดรองเท้าด้วยงดใช้แฟลชโอเคถ่ายรูปได้แต่งดใช้แฟลชพระพุทธสิหิงค์คือลักษณะอย่างนี้เลยนะพระพุทธสิหิงค์กันจำลองผมต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่าน เพราะว่าเอ่อพระพุทธรูปบางรูปผมไม่ได้อ่านประวัติและเรื่องราวให้ เนื่องจากว่าผมกะว่าจะมาพากย์ทีหลัง แต่ว่ามันมันไม่ได้นะครับผมมันมันจำไม่ได้ ต้องขออภัยพี่น้องทุกท่าน หวังว่าประสบการณ์ครั้งนี้นะครับผมจะไปปรับปรุงในคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณที่มารับชมรับฟังนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวผมจะเขาเรียกว่าอยากถ้าท่านใดมาเชียงรายอยากให้มีโอกาสได้มาเนาะซึ่งซึ่งถ้าเราได้มาเราจะเห็นแบบมีพระพุทธรูปองค์องค์หนึ่งที่อยู่ชั้นสองนะครับผมเป็นพระพุทธรูปที่ค่อนข้างที่จะหาดูได้ชมได้ยากเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นรูปให้ดูว่าเป็นแบบไหนเพราะว่าแบบว่าทั้งในประเทศน่ะสร้างแค่แปดรูปแค่นั้นเองนะผมแต่เราได้มาเห็นของจริงที่อยู่เชียงรายด้วยเป็นเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ผมแบบประทับใจแล้วก็ซึ้งในวัฒนธรรมแล้วก็ขอบคุณบรรพบุรุษขอบคุณพระมหากษัตริย์ขอบคุณที่ปู่ย่าตายายอีกทั้งขอบคุณตัวเองที่ได้มาเกิดเป็นพื้นแผ่นดินในของคนไทยนะครับผมก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณในวัฒนธรรมต่างๆผมก็เดินทางจากศรีสะเกษมาเชียงรายเป็นครั้งแรกซึ่งผมก็ประทับใจเป็นอย่างมากนะครับผมยังไงดูบรรยากาศไปเลยนะครับผมฝากผลงานต่อไปแล้วก็ผมก็เช่ารถมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มาหาร้านเจแถวๆนี้ทานเหมือนกันนะครับผมพระพุทธรูปหยกนะผมนี่หยกพม่านะหยกพม่าเชียงรายร้านเจเยอะครับคุณลาวันใบหยกนะผมเป็นผู้ถวายนะเป็นผู้มาบริจาค อืม ภูเขาจำลอง เขามอ มาจากคำว่า ทมอ ในภาษาเขมรแปลว่าก้อนหิน หมายถึงเขา ภูเขาจำลอง อืม พุทธ พระพุทธรูปศิลปะเชียงแสนนะ ค้อนกบ อืม พระเจ้าห้าพระองค์ พระปางมารวิชัย ศิลปะเชียงรุ้ง วัสดุโลหะสำริด อืม อันนี้พระพุทธรูปโบราณนะครับ อ๋อ พระเจ้าทันใจ พระอู่ทอง พระอู่ทอง พระเชียงแสน พระสุโขทัย นะครับผม อ่า ทีนี้ก็เลยเรียกย่อกัน ทอง แสง สุข ทั้งหมดเป็นพระทันใจนะครับ พระทันใจ พระพุทธรูปปาง มารวิชัยศิลปะเชียงแสน วัตถุโลหะสำริด เป็นความเชื่อว่าถ้าได้อธิษฐานขอสิ่งใดต่อพระพุทธรูปองค์นี้จะได้สำเร็จผลอย่าง ทันใจและรวดเร็วนะ ตามชื่อแหละพี่น้อง พระเจ้าไม้ พระพุทธรูปทำจากไม้มงคลต่างๆ เช่นไม้สัก ไม้สลี ไม้แก่นจันทร์เป็นต้น มีความเชื่อว่าผู้ใดได้สร้างถวาย จะได้รับอานิสงส์เป็นอย่างมาก พระปางมารวิชัย ศิลปะแบบล้านนา วัตถุโลหะสำริด อันนี้ พระปางสมาธินะ แกะสลักด้วยไม้นะผม ศิลปะแบบเชียงรุ้ง หรือว่าไทยรื้อนะผม แล้วก็เป็นปางมารวิชัยศิลปะ เขาเรียกว่าศิลปะพะเยา วัตถุหินและแกะสลัก นี่เป็นองค์นี้นะครับผม หีบไม้บรรจุคัมภีร์โบราณ ไปต่อกันไปต่อกัน การบวชพระชาวล้านนานิยมถวาย พระพุทธรูปบูชาถือว่าแทนการบูชาพระได้ส่วนมากใช้วัตถุดอกไม้แห้งหรือเป็นไม้ เฉพาะหา แบบว่าหาง่ายบางครั้งก็ใช้ ไม้แบบเป็นสมุนไพรเนาะสามารถแบบมาฝนทำเป็นยาได้แล้วก็จุ่มเพื่อทดสอบ เรียกว่าสารพิษอะไรประมาณนี้นะครับผมประมาณชำระล้างสารพิษเนาะ อย่างนี้จะเป็นศิลปะแบบล้านนาศิลปะแบบเชียงแสนศิลปะแบบลพบุรี แล้วก็ศิลปะแบบเอ่อล้านช้างเนาะแล้วก็ศิลปะแบบอู่ทอง อ่ะครบหมดเลยอย่างนี้ อืมเครื่องแต่งกายแบบเจ้านายแบบโบราณเนาะแบบนี้อืม ว้าว องค์จำลอง พระโพธิสัตว์อาวโรคิเตศวรนะ ว้าว สะอึกขออภัย เดินมาหลายวันแล้วน้ำไม่ได้กินห่วงเที่ยว อย่าลืมใครท่านใดมาเที่ยวอย่าลืมพบน้ำเนาะพบน้ำตลอดเนาะ ทานน้ำทานอะไรกันนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะเป็นร้อนในกัน นี่เป็นยันนะครับยัน อันนี้เป็นพระธรรมคัมภีร์นะเป็นคัมภีร์ ไม้กับธรรม นะครับผม แล้วก็ผ่าห่อกับผ่า เอาไว้ห่อคัมภีร์เนาะประมาณนั้น โอเคอันนี้เป็น พระยอดขุนพลเวียงกาหลงนี่ โอเค ประมาณนี้นะครับก็จบคลิปไป สำหรับวัด พระแก้วของเชียงราย นะครับผมก็เป็น ที่ผมครั้งแรกที่ผมได้มานะประมาณนี้ คุณแม่อมรามุนีกานนท์ แสงแก้วมหาอุบาสิกาผู้ใจบุญมีผู้แก่วัดเชียงราย น่าจะถวายนะถ้ามีรูปแบบนี้น่าจะมาถวายนะ อันนี้พระบรมสารีริกธาตุ นะครับผม พระบรมสารีริกธาตุโอเค